สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดหนองคายครับตอนนี้เราเดินทางกันมาสุดเขตชายแดนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้พี่วาฬเนี่ยข้ามไปที่ฝั่งเวียงจันทร์ไหมอยากไปดูไหมว่าที่ลาวเนี่ยมีตู้คีบไหมแต่ถ้าไม่มีเราข้ามไปเกอร์เลยนะทุกคนพี่ชาร์ปอยากไปไหม
ฝากไป
อยากไปใช่ไหมแต่เราไม่รู้นะว่ามีไหมฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวลาวที่อยู่เวียงจันทร์หรือว่าใครที่อยู่ประเทศลาวนะครับใครดูคลิปพี่วาฬอยู่เนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าที่ประเทศลาวมีตู้คีบตุ๊กตาไหมในเวียงจันทร์ตรงไหนบ้างวันนี้เราอยู่ในห้างอัศวรรณนะทุกคนเป็นห้างที่น่าจะใหญ่ที่สุดละห้างอัศวรรณเนี่ยเป็นห้างที่มีชาวลาวเนี่ยมาเที่ยวเยอะส่วนมากชาวลาวเนี่ยเขาจะขับรถไปเที่ยวอุดรกันเราไม่คิดนะว่าจังหวัดหนองคายเนี่ยจะมีตู้คีบตุ๊กตาวันนี้เราก็เลยเดินขึ้นมามีจริงด้วยพี่จ๊าบอัศวรรณฝั่งโลตัสซึ่งอยู่ชั้น2เดี๋ยวเรามาดูว่าร้านเป็นยังไงพี่ครับพาดูร้านนี้มีชื่อว่าอะไรแฟนตาเซียเกมแอนด์ทอย นี่ครับตู้ตุ๊กตาเป็นตู้อะไรพี่ทัก
จออย่างงี้ก็ดิจิตอลสิ
<laughs> มืดตึ๊บเลยนะ
ตึ๊บเลย
นี่ไงทุกคนก็เกรดของตุ๊กตาก็ถือว่าในระดับพอใช้เนาะ
แบบพอใช้ได้
พอใช้ส่วนนี้ฮะทุกคนตุ๊กตาก็คล้ายๆกันเนาะพี่จ๊าบเนาะ
ใช่
ในแต่ละตู้แต่ไฮไลท์ของมันครับนี่ครับมันมีตู้ตุ๊กตาอยู่ตู้หนึ่งครับทุกคนมันจะคนตลอดเวลาครับตู้นี้น่าจะเป็นตู้ที่เซียนของหนองคายน่าจะเล่น
โอ้โห
พี่ชาร์ปเล่นได้ไหม <laughs> หัวเราะเลยพี่วาฬที่บ้านที่กรุงเทพถ้ามีตู้แบบนี้เซียนร้องเหมือนกันลองไหม
ลอง
<laughs> เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าตู้ปราบเซียนมันเป็นยังไงนะครับมาดูตู้อื่นก่อนไปอันนี้เป็นตู้ดิจิตอลล้วนๆเลยทั้งร้านเป็นดิจิตอล โอ้โหตู้แอปเปิลด้วยทุกคนใครไม่เคยดูคลิปตู้แอปเปิลก็ไปดูเอานะพี่ชาร์ปอยากเล่นไหมล่ะ
ดิจิตอล แอปเปิล โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลย
น่าจะไม่อยากเล่นเนาะ
นะ
อันนี้เหมือนไม่มีของแลกด้วยนะ
นี่
หรืออาจจะเป็นน่าจะเป็น
น่าเป็นของเติมมากกว่า
ของเติมเนาะไม่ใช่ของแลกนะเฮ้ยมีตู้แทงด้วยก็น่าเล่นนะตู้แทงอ่ะอันนี้ครับเป็นตู้ตัด
อ่า ตู้ตัด
ใครไม่เคยดูตู้ตัดก็ไปดูนะทุกคนอ่ะ ตรงนี้ เป็นตู้อะไรตู้ลูกเต๋า
เสา
มี2ตู้ทุกคนถ้าใครไม่เคยดูตู้ลูกเต๋าก็ไปดูอีกเราเคยทำคลิปตู้ลูกเต๋าไหมพี่ดาว
เคยไงที่เราขี้ขาเหล็กไงขี้ผงไง
ตู้ลูกเต๋าขาเหล็กถ้าใครไม่เคยดูก็ไปดูตรงนี้นะครับสำหรับตู้ลูกเต๋าขาเหล็กของพี่ชาร์ปนะแต่ถ้าตู้ลูกเต๋าแบบขาพลาสติกอ่ะก็ไปดูที่ช่องพี่วาครับลิงก์ตรงนี้ครับสรุปเต็มละฝากไม่ได้แล้วนะใครจะฝากอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ลิงก์เต็มละส่วนเครื่องหยอดเหรียญนะทุกคนมันก็จะอยู่ข้างหน้านี้เลยหยอดง่ายพี่วาจะลองดูสัก100 บาทก่อนไหมพี่ชาร์ป
ลองดูลองดู
หยอดก็ง่ายนะครับทุกคน
อ้าว อ้าว อ้าวพี่วาฬ
เดี๋ยว
ไม่พร้อมใช้งานอ้าว
ไม่พร้อมใช้งานครับทุกคนก็ต้องเดินไปแลกน่าจะเป็นสาขาเดียวกันไหมนี่ไงคิดเป็นตัวเตียทุกคนมาได้ตามมา โอเคทุกคน มันจะเข้าไปแลกข้างในที่นี่ก็จะมีสวนสนุกเนาะโซนนี้ก็จะเป็นของเล่นเนี่ยพี่ช้าเมื่อกี้พี่ช้ามาเล่นรถตรงนี้ไปแล้วนี่ ใช่ไหม
ใช่
ชอบไหมเดี๋ยวมาเล่นไหม
โอ้ชอบมากเลยเนี่ยมันมีเกมให้ขับด้วย
ได้เหรียญ10ค่ะ ตู้ตรงนั้นมันใช้ไม่ได้เหรอครับตู้แลกเหรียญมันเสียเหรอ อ๋อมันจะรวนบ่อยครับมีคนใช้บริการเยอะ ตุ๊กตาออกเยอะไหม แล้วแต่วันใช่ไหมคนเยอะก็ออกเยอะวันนี้คนน้อยก็ออกน้อย
<laughs> อ๋อก็ตามนั้นแหละ
ถามทำไมโอเคขอบคุณครับ ก็มีห้องคาราโอเกะด้วยนะเห็นไหมแล้วก็มีตัวเล่นเกมเครื่องเล่นเกมเยอะนะ
ถามทำไม ในเกมเยอะอย่าขี่ม้า <laughs> อย่าขี่
เขาจะให้เล่นหรือเปล่า ผมบอกกันนะถ้าคุณเล่นแล้วเขาด่าผมไม่รับผิดชอบนะ
งั้นผมไม่เล่นก็ได้ <laughs> ผมตัดใจไม่เล่นก็ได้
เอาไหม เอานะลองดูเฮ้ยคุณชอบม้านี่
ไม่เอา <laughs>
สายม้า
โอ้ยไม่เป็นไร
เอานี่นะทุกคนเอาเหรียญให้พี่ชามครับ
เขาเล่นไม่ได้เขาด่า
เล่นได้
เขาด่า
เขาไม่ได้ว่าคุณนี่เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เอ้า นี่เขายังบอกเลยเฉพาะเด็กห้ามผู้ใหญ่
ห้ามผู้ใหญ่นั่ง
เออ
นี่อะไรเฉพาะเด็กอันนี้ได้นี่อันนี้ไม่มีป้ายบอก
ตั้งได้ โอ้โห
อันนี้ได้ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
ไปถามนี่
ไม่ได้
ตู้ขับรถ ผู้ใหญ่เล่นไม่ได้เลยอ่ะ แล้วไอ้ตัวที่ไม่ติดป้ายเล่นได้ไหม
<laughs> ของเด็ก
แต่ถ้าไม่ติดป้ายของ ก็ไม่ได้อีกครับทุกคน
อ๋อของเด็ก
พี่ช้ามันเล่นไม่ได้นะผิดหวังโอเคขอบคุณครับ
เออ แม่
เขาบอกว่าให้ดูตัวหน่อยตัวเราอ่ะ
อ๋อเหรอ
คุณน่ะดูตัวคุณสิ
อ๋อตัวพี่วาฬมากกว่าว่ะ
ไป หมดเล่นเลยค่าเล่นละ10 บาทแต่ค่าซ่อมอ่ะ
30,000
น่าจะประมาณนั้น
เออวันนี้โชคดีว่ะ
อะไรนะพี่อะไร
อยู่ก็มีคนให้ตังค์10 บาท
เฮ้ยเอาคืนมาสิ
<laughs>
คุณนี่มันมาทุกคนมา เข้ามาถึงตัวนี้ละ beginner พี่วาฬเล่นดีกว่า เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นตู้ปราบเซียนพี่วาฬน่าจะ หลาบจำเครื่องก็จะใช้เหรียญ10 บาทใช่ไหมพี่จ๊าบหยอด
ใช่
ลองดูครับ นี่ครับทุกคนขาออกเลยพี่จ๊าบมีเวลานี่ให้ดูเลย30 วินาทีทุกคน
ว้าว
ก็คือเอาง่ายๆคือต้องจบอะครับคุยแล้วขาออกแล้วคือคุณต้องจบภายในทีเดียวครับ
เอาตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้กลมๆไว้อาจจะระเบิดนะพี่จ๊าบเนาะ
โอ้โหกลมๆไม่เหลือ กลมๆไม่เหลือ
มันอยู่ที่จังหวะอ่ะคนละเหรียญไหมพี่จ๊าบลองอ่ะพี่จ๊าบอ่ะ พี่จ๊าบอ่ะนี่ครับทุกคน10 บาท พี่ครับคิดว่าพอจะเล่นได้ไหมขาได้ไหมเราสังเกตเลยเนาะต่างจังหวัดอ่ะส่วนมากตุ๊กตาจะเป็นตัวกลมๆเนาะ
โอ้โหทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นแล้วสำคัญก็คือถ้าคนต่างจังหวัดไปเล่นกรุงเทพน่าจะเซียนอ่ะ
ว้าว อืม
เพราะว่าคีบกลมได้กันหมดเลยไงเรายังกลัวกันเลยเนาะตุ๊กตากลมๆพี่ช้ากลัวไหม
กลัวสิ
แต่ว่าคนต่างจังหวัดมีให้เล่นทุกวัน
เท่าที่เห็นนี่อยู่ครบเลยนะ
อยู่ครบนี่คืออะไร
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาแล้วเดี๋ยว
เออ มันหมุนโลก
อ๋อพอมีโอกาสไหมคิดว่าหรือไปเล่นตู้นี้มั้ง
นี่ไงเหลี่ยมพอดีเลยหาง พอมีว่าเปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยนนะเดี๋ยวพี่วาฬเล่นก่อนถ้าได้เราก็ได้เท่ไงถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นไงพี่ชาร์ปอ่ะอย่างเงี้ยขอโทษพี่ชาร์ป
เอออะไรวะคิดไม่ได้โทษผมเนี่ยนะ
ขาออกหมดนะครับ30 วิ
อ้าวเมื่อกี้ก็ไม่คีบ
อุ้ยโอ้ยผมอยากได้แมว ผมจะไปฝากพี่เบิร์ต
ว้าวใหญ่คีบตัวที่อยากได้คีบตัวที่ใช่
ว่ะ นี่ตัวลอยเลยทุกคนลอยเนี่ยโอกาสเยอะไหมพี่จ๊าบแต่ขาเร็วมากนะพี่จ๊าบสังเกตไหม
กดนะ เยอะ เร็ว
สองจังหวะใช่ไหม
จังหวะเดียวมั้งเอากดเลยดิ ก็
วิ่งเร็วมากอ่ะพี่ช้าอ่ะลอง
มันสั้นอะไรโอ้โห
ผมลงยันไปแล้ว
โอ้โห
เหรียญนี้นี่น่าจะเป็นแบบ
น้ำลาย
<laughs> เหรียญพิษ ก็อย่าลืมนะครับปุ่มคนของมันอยู่สีฟ้านะด้านข้างนะอย่าจับผิดนะจับปุ่มสีแดงเมื่อไหร่เป็นไงพี่ชัก
โอ้คีบทันที
ลองมาดูนะครับว่าจะทุกที่ครับ ขอให้มันได้ซนกับร้านทุกที่30วิก็ยังจะเอาครับทุกคนดู ดูครับปั๊บอุ้ย
ไม่เข้าไม่เข้าเกือบ
พอได้ไหมคิดว่า
จังหวะสองกดไม่ได้
สรุปตู้นี้เป็นตู้
จังหวะเดียว
จังหวะเดียวไม่ต้องกดเบิ้ล
ลองกดแล้วเมื่อกี้ไม่หนีบ
และแล้วนะครับเราก็มาถึงไฮไลท์สำคัญทุกคนมันคือตู้อะไรนะครับ
ว้าว ตู้คุยตลอดเวลา
ตู้นี้เนี่ยน่าจะเป็น limited edition นะพี่วาฬเนี่ยตั้งแต่เดินทางมาเราเดินทางทั่วนะ
ใช่
เราเคยเห็นไหม
ไม่เคย
พี่ช้าคิดว่าทำไมตู้นี้ถึงคนตลอดเวลา
ผมว่ามีคนกดค้างไว้
ดูดิดูดิดูดิโอ้โห
อาจจะมีพลังงานบางอย่างกดค้างไว้ก็ได้นะ
ตู้นี้พี่วาฬอยากลองเล่นเดี๋ยวให้พี่ชาร์ปลองดูก่อนดีกว่า
นั่นไง
ถ้าพี่ชาร์ปลองแล้วมันโอเค มันก็น่าจะได้นะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ชาร์ปนะครับลองดูนะครับว่าถ้าตู้ที่คนตลอดเวลาดูนะครับ ทุกคนดู นี่ครับดูตู้อื่นครับ นี่ครับตู้นี้คนเองและสำคัญนะครับตอนหยอดเหรียญไปน่าจะคนด้วย
คนด้วย
ใช่ไหม
ต้องคนด้วย
คนด้วยฉะนั้นเวลาที่เราคีบเนี่ยเราต้องกะจังหวะให้ดีมากเลย
ใช่
สนุกตรงนี้แหละมันจะสนุกไหมเนี่ย
นั่นแหละมันจะได้ไหมเนี่ย
เดี๋ <laughs> ยวลองดูครับทุกคนลองดูโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ
โอ้ โห
พี่ชาร์ปได้ลองแล้วครับทุกคน
โอ้ โห
เป็นไงบ้างตู้คนเองอัตโนมัติ
แล้วขาไวมากอะขยับนิดเดียวขาเหวี่ยงเลย
แต่ ตู้ที่นี่ขาไวนะทุกคนเวลาก็มีกำหนดเอา อุ้ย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 นี่ไงทุกคน
อ่ะพี่วาฬนี่อะไรหยอดได้แล้ว
ทำไมอ่ะมันดูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ากลัว
ฮะ
น่ากลัวมาก
แล้วขามันสุดแค่นี้
ใช่เหล็กมันกั้นไว้แค่นั้น
โหอุ้ย จับตัวไม่ถูกเลยทุกคน เอ้าเฮ้ย เอ้า
มันจะกดไม่ค่อยอ้าวคีบลมเหมือนกัน พี่วาฬผมจะบอกแล้วว่าทำไมมันเลื่อนได้แค่นี้
ทำไม
ฝามันอะหลุดออกมา
เฮ้ย
ฝามันหลุด
ว่าฝามันหลุดทุกคนมันก็เลยไปไม่สุดดูอันนี้พี่ชาร์ปดู
ตัวนี้
แล้วพี่ชาร์ปมึงไม่บอกผม
อ่ะ ผมก็อยากให้พี่วาฬเล่นนะได้ดูตู้
ตู้นี้น่าจะเป็นตู้ Limited Edition
ใช่
น่าจะเป็นตู้เดียวในประเทศไทยเลยนะ
ตู้ที่ของเกินมา
ใครอยากเล่นนะครับตู้ Limited Edition นะครับเชิญได้ที่ห้างอัศวรรณรับประกันเลยคุณจะแบบมีทักษะสูงมากสูงไหม
สูงปี๊ด
ถ้าสมมุติว่าพี่ช้างมาอยู่ที่หนองคายเนี่ยพี่ช้างว่าจะมาเก็บแต้มร้านเนี้ยได้ไหมเอาตู้นี้อย่างเดียวเลย
โอ้โห
ผมว่ารวย
ต้อง ใครรวย
รวยแต่
<laughs>
นี่เล่นต่อไหมไม่เอาเนาะ
ไม่เอาแล้วแค่นี้ก็หลับแล้ว
เล่นให้ดู หลาบอะไร
หลับจำแล้ว
ส่วนตู้แอปเปิลเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงตู้แอปเปิลมาตลอดเพราะว่าตามสถิติเนี่ยพี่ชาร์ปเราไม่เคยได้ตู้แอปเปิลเลยนะเข้าที่เราทำคลิปมา
แต่ร้านพี่โน้ตเคยกิฟได้อยู่
แต่ร้านพี่โน้ตได้ไง
นะฮะ
ร้านยกถุงก็ได้แต่ที่อื่นเนี่ยตามสถิติของพี่วาฬเนี่ยไม่เคยคีบได้เลย
อืม
นี่จะเป็นที่แรกครับทุกคนที่พี่ชาร์ปครับจะสามารถ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลงยันอ่ะ
เดี๋ยว
นี่ครับ
ทำไมพี่วาฬไม่คีบเองวะ
ไม่เอากลัวตู้ดิจิตอลตู้ธรรมดายังกลัวเลย
โอ้โห
นี่ครับเดี๋ยวเราลงยันให้นี่ดูนะครับทุกคน
เอออมมาเลยโอ้โห อมมาแล้ว เอออย่าไม่ต้องคายออกมา
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ทุกคนอ่ะ จับดีๆไหมจับดีๆนะระวังนะ
โอ้โหโอ้โหชุ่มชุ่มโอ้ยชุ่มเลย
เนี่ยลงยันละเครื่องจะพังปะวะ
มันจะหยอดได้ไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ยดูก่อนดีจะเลือกตู้ไหนอะ
นี่ไงเราก็คิดไว้ก่อนเลย
พี่ชาร์ปตู้ดิจิตอลตามหลักที่พี่ชาร์ปบอกกับทุกคนว่าอะไรสูงและใกล้
ตู้ไหน อ่าฮะ ตัวละใกล้
อันนี้มันเตี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะ
ก็จะเอา
แต่ดูอันอื่นดูตู้อื่นนะสูงไหม สูงแต่แน่น
สูงแต่มันแน่นอ่ะ อ่าฮะ
อันนี้ สูงแต่แน่น
สูงก็แน่นเหมือนกัน
อัน นี้สูงแต่โคตรแน่น
โคตรแน่น
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันแน่นให้เลือกลงดีกว่า
เลือกโล่ง
อ่ะโอเคทุกคนก็มาดูสูงแต่ใกล้ไม่ได้ต้องเป็น
น้อยแต่โล่ง
<laughs> บางทีมันก็ไม่ได้ตามหลักสูตรนะ
ใช
ต้องดูด้วยนะถ้าตุ๊กตาแน่นแล้วไม่มีสูงเลยอะเนาะก็ไม่ต้องเล่นนะครับทุกคนตู้ดิจิตอลสำคัญคือห้ามขาลงพื้นใช่ไหมพี่ชาร์ป
่ ใช่ห้ามขาลงพื้น
ถ้าขาแตะพื้นเมื่อไหร่
คีบทันที
คีบทันทีแล้วก็โอกาสที่มันจะปล่อยสูงเลยนะตอนนี้เราจะคีบเจ้าชายเบจิต้าไหมพี่ชาร์ป
สูงมาก มันได้ตัวเดียว
คุยได้ตลอดหรือเปล่า
ไม่น่าจะเดี๋ยวปล่อยนิ่งคุยอยู่เนี่ยคุยเรื่อยๆอยู่
เดี๋ยวลองดูนะคุยเรื่อยๆแต่ถ้าไม่เอาขาออกมามันก็ยังคุยอยู่นะพี่ชาร์ป
ใช่
ไม่แน่นะมันอาจจะคุยตลอดก็ได้นะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองคุยสักชั่วโมงหนึ่งกดไว้ค้างไว้ชั่วโมงหนึ่ง
พี่ชาร์ป
ฮะ
แต่นี่มันนานเกิน30 วิแล้วนะ
เออเกินแล้ว
เฮ้ยหรือว่ามันคุยได้เองเลยลองไปกดดูนี้นะพี่ชาร์ป
นอนเล่นๆดิ นอนเล่น
พี่วาฬเดี๋ยวลองกดดูนะครับนี่ครับตู้ตูดคุยนะครับอ่ะ
ๆเฮ้ย
โอเคทุกคนลองดูนะครับอันนี้ด้วย
ว้าว
เฮ้ย
คุยได้เรื่อย
ตู้นี้เหมือนที่เราเจอที่ชุมแพไง
ๆอ๋
เป็นตู้ที่สามารถคุยเองได้ตลอดดีไหมอย่างเงี้ยก็ดี
ก็ดีนะ
คือประเด็นคือคุณจะคุยถึงเมื่อไหร่
ฮะ
เอาให้ดีที่สุดใช่ไหม
ให้ดีที่สุด
นี่ไงทุกคนเห็นไหม็
ใจเย นๆ
คือพอเวลามันคุยได้ตลอดมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราเอาเหลี่ยมที่เป๊ะที่สุดของเราอ่ะเราคิดว่าเราได้แน่นอนไม่ต้องรีบใช่ไหมพี่จ๊าบ
อ่า ไม่ต้องรีบใจเย็น
หรือว่าน้องๆเนี่ยใครอยากมาฝึกคุยเนาะก็มาฝึกคุยเองนะมาฝึกคุยไม่ต้องหยอดเหรียญก็ยังได้เลยเนาะ
ๆใช่
คุยหาเหลี่ยมอ่ะถ้าชัวร์ค่อยๆหยอดเหรียญบ้าง
โชว์ข้อหยอด
แล้วอันนี้คือ เช็ด
เช็ด
อ๋อขามันลื่น
ตุ๊กตา
การกดจังหวะสองสำคัญนะครับทุกคน อุ้ยมันขาทิ้ง
สองจังหวะ
จังหวะสองไม่ได้
น่าจะสอง น่าจะได้
ได้เหรอ
น่าจะได้เมื่อกี้กดคีย์มันปุ๊บเข้ามา
ทำไมอ่ะ เหรอ
แต่ขารู้สึกจะ ยังไงวะ
น่าจะ
มันขึ้นไม่ตรงมัน เหมือนจะเบา
ยังไงไอ้ตู้แอปเปิลนี่ก็ยังเป็นอาถรรพ์สำหรับพวกเรานะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ลองคุยดูอ่ะพี่ช้างคิดว่าถ้า3ตู้นี้ตู้1ตู้2ตู้3คุยอะไรดีว่าอันตู้3นี่เหรอ
ตู้สอง ตู้นี้
อ่ะว้าวเผื่อมีเหลี่ยมเนี่ยมันมีตัวเล็กเผื่อลองไหมอ่ะให้พี่ชาร์ปลองนี่ครับ
ลองดู
อ่ะต้องทำ
ไม่ต้องอาถรรพ์เครื่องพัง
<laughs> ไอ้ที่ไม่ได้เพราะอย่างนี้ป่ะ
ใช่ เอา
อ้าวเห็นไหม เห็นไหม
เอา
อ่ะผมบอกแล้ว เอามานี่มานี่มานี่อ่ะคุณลองดูอ่ะถือกล้อง
เอา โอ้โห
เอาจริงๆอ่ะคุณเดี๋ยวนะ
โอ้โห
อ่ะนี่นะครับทุกคนพอพี่วาฬลงยันปุ๊บลองดูครับ ตัวเองยังอีเลยไม่ได้อีอ่ะลองดู <laughs> เอ้ยอย่างนี้ยังไงยังไงยังไง
โอ้ย โอ้ย
ศักดิ์สิทธิ์ไหม
สักการะได้ที่ไหนเนี่ย
ยังไงเห็นไหมเห็นไหมคุณเนี่ยไม่เชื่อแล้วถ้ามันได้ขึ้นมานะคุณจะทำยังไง
โอ้โหกล่าวว่าทุกวันเลย
คุณต้องเอาตัวนี้ไปใส่กรอบนะ ถ้าคุณได้อ่ะ
ลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเหรียญสักการะ โอ้โห
หยอดได้แต่ขี้ไม่ขึ้น
ยังไงวะสรุปมันศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
นั่นเลยเด็ก
ศักดิ์สิทธิ์ครึ่งเดียว
สิครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งใช้ไม่ได้เลย
โอเคงั้นก็ประมาณนี้นะส่วนในตู้อย่างนี้เราจะลองไหมมันเป็นขาอะไรอ่ะ
อยากลองไหม ขาเล็ก
ขาเหล็ก
อันนี้เล็กมาก
อันนี้เป็นตู้คีบขาเล็กอันนี้ขาเล็กนะครับตู้ลูกเต๋าขาเล็ก
ขาเล็กมาก
ดูดิพี่ชับ
ใหญ่ขึ้นมาก็เล็กอยู่ดี้นะแต่ก็ใหญ่มาก
โอ ก็เล็กแต่ก็ใหญ่ส่วนตุ๊กตาก็พอดูได้เนาะ
พวงกุญแจทั่วไป
ส่วนอันนี้ก็ ตุ๊กตารู้สึกคุ้นๆเหมือนเราเห็นตามตู้ตักปะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยความคุ้มทุนหรือความน่าเล่นเราก็พิจารณาเองว่าเราอยากจะเล่นหรือเปล่าใช่ไหม
ใช
อ่ะโอเคงั้นไปดีกว่า
่ ไป
ไม่ได้สักตัวเลยวันนี้เราแค่ทดลองเล่น
ทดลองเล่นเฉยๆ
แต่เรายังไม่ได้แบบว่า
เราไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้น
เราไม่ได้เจาะลึกเราไม่ได้ปั้มอ่ะแต่ก็ให้ทุกคนดูว่าแต่ละร้านลักษณะการเล่นเป็นยังไงขาเป็นยังไงแล้วในหนองคายน่าเล่นไหมทุกคนก็ลองดูเอาเองแล้วก็ลองดูว่าเล่นได้ไหมถ้าเล่นได้ก็
ใช่ ก็เล่น
เล่นไม่ได้ก็
หาตู้อื่น
โอเคทุกคนก็พอจะรู้นะครับว่าตู้ของหนองคายเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดใครอยากให้เราไปที่ไหนก็บอกแล้วกันคอมเมนต์บอกจริงๆพี่วาฬอยากให้น้องๆทุกคนหรือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ว่าตู้คีบตุ๊กตาจังหวัดไหนอยู่ตรงไหนบ้างคืออยากรู้จริงๆนะคอมเมนต์ไปเยอะหน่อยถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราจะได้เล่นบางทีเราไปตามจังหวัดต่างๆใช่ไหมพี่ชาร์ปเราไม่รู้เนาะว่าตู้คีบมันอยู่ที่ไหนใช่ไหมพี่ชาร์ป
ใช่
เราก็ต้องไปหาตาม center ใหญ่ๆซึ่งส่วนมากเนี่ยเราก็ต้องเล่นได้แค่ตามห้างมาพี่ชาร์ป
ใช่
โอเคสำหรับวันนี้พี่วาฬไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแชร์ให้ด้วยนะถ้าเกิดใครชอบแล้วกันแล้วก็ฝากช่องพี่ชาร์ปด้วยช่องอะไรพี่ชาร์ป
เช้าวีวีครับ
ครับสำหรับวันนี้พี่วาฬไปก่อนครับสวัสดีครับผม ครับ สวัสดีน้องๆด้วยเดี๋ยวสวัสดีน้องๆด้วย
สวัสดีครับ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ